กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำพระกุกำแพงเพชร พระลีลาเม็ดขนุน เป็นคู่นะครับ ยิ่งหายากปกติจะเป็นองค์เดียวก็มูลค่าสูงแล้ว แต่นี่เป็น พระลีลากำแพงเพชรคู่ ยิ่งหายากมากครับ องค์นี้ดูง่ายอย่างไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วของที่เขาเล่นกันเนี่ยครับ เขาจะมีการขัดแต่ง องค์นี้ไม่มีการขัดแต่ง สภาพจะแห้งเดิมผิวเดิม ขัดแต่งโดยการจะเราจะเห็น เราจะเห็นได้ว่าจะมีมีการขัดเพื่อให้ผิวมัน ของแท้มันจะมันธรรมชาติครับ จะแห้งธรรมชาติ จะมันธรรมชาติ มีความย่น ของเนื้อดิน มีความเก่าของดินเหมือนเหมือนกับคนแก่นะครับ องค์นี้เป็นพระลีลากำแพงเพชรคู่นะครับ สภาพอาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นัก แต่ถือว่าเป็น เป็นพระที่หายากมากนะครับ ปกติจะมีการขัดแต่ง มันจะมีความมันเงา โดยใช้ใบใบตองขัดนะครับ หรือใช้ ผ้าขัดอะไรก็ได้ครับ ที่เกิดให้ความความมันเงา ปกติผ้าแมงเพชรเนี่ย ถ้าไม่โดนจับเนี่ย มันก็จะแห้งประมาณนี้ แต่ถ้าเราจับ เราจับด้วยเหงื่อของเราและน้ำมันของเราทำให้เกิดความมันเงา แต่ถ้าเราจะเห็น ถ้าเป็นของที่เขาทำขึ้นมา เราจะเห็นลายขัดได้ ลายขัดโดยการใช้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 ใบตองขัด หรือใช้อะไรทักอย่างที่เป็น เป็นขัดที่ให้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 เกิดความมันเงา เราจะเห็นลายขัดได้ ถ้าเราเราจะดูรู้ได้ แต่อันนี้ไม่มีการขัดไม่มีการแต่ง สภาพเดิมจะต้องแห้งอย่างนี้ และแท้ดูอย่างไร ลาลักษณ์ไงครับ ลาลักษณ์ ที่เกิดขึ้นของกุกำแพงเพชรเป็นสำคัญมาก และฝ้านวลดินจะขาวขาว ขาวขาวๆนี่ครับ ขาวขาวจะเกาะอยู่ตามขาวขาวพื้นผิวด้านด้านบน ลาลักษณ์สำคัญมากครับ ต้องเป็นพระที่มีอายุร้อยปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะมี นะครับ ส่วนตำหนิพิมพ์ก็จะมี อย่างที่บอกนะครับ ก็ ก็มีอยู่ใน Google มากมายนะครับ แต่ที่เม็ดที่สำคัญก็คือจะเม็ดตรงระหว่างเท้าตรงนี้แหละครับ ระหว่างเท้าเม็ดเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ยครับ จะไม่จะไม่มีความโดดโดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ตื้นๆอย่างเงี้ยแหละครับ ไอ้ไอ้เนื้อตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เนื้อนี้นี่เป็นเนื้อเนื้อเนื้อที่ติดลงมาเป็นขององค์พระเขา เนื้อเกิดออกมา แต่เนื้อที่เป็นตำหนิพิมพ์ตรงนี้ครับ เล็กๆเนี่ยครับ ตื้นๆเนี่ยครับ จะไม่โดดเด่นมาก ถ้าโดดเด่นมาแบบโดดๆเราเห็นเม็ดโดดๆออกมาเลย ตรงตรงระหว่างเท้าเลย มันก็ก็ก็จะระวังนิดนึงนะครับ แต่เม็ดจะไม่ไม่ไม่ค่อยโดดมาก เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ แล้วก็กุกำแพงเพชรเนื้อดินต้องมีความย่นมีความเก่าเหมือนคนแก่นะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับ ดูลาลักษณ์ก็บ่งบอกถึงความแท้แล้วครับ นี่นะครับเป็นไงครับสวยไหมครับ สวยไหมครับเม็ดจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับระหว่างกลางเท้านี่นะครับ อยู่ข้างในลึกๆนะครับ เห็นไหมครับเม็ดกลมๆเป็นเม็ดจนตุบนี่ตำหนิพิงของของพระ อาลีลากำแพงเพชรเม็ดขนุนนะครับอันนี้เป็นเม็ดขนุนคู่เห็นไหมครับสวยไหมครับเห็นลาลักษณ์ไหมครับมีความสวยงามไหมครับ เห็นไหมครับมีความเหี่ยวมีความย่นอย่างนี้ครับเนื้อดินต้องอย่างนี้นะครับนี่ของเก่าเก็บอายุเป็นร้อยปีต้องเป็นประมาณนี้นะครับ ที่สวยๆก็ต้องระวังนะครับเล่นพระต้องดูให้ขาดนะครับพระเนื้อดินนะครับ ต้องมีความเก่ามีความย่นเหมือนกับคนแก่นะครับเห็นไหมครับนิ้วโป้งจะจะแนบกับกับ กับลำตัวเห็นไหมครับจิกไปที่ลำตัวด้านขานะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นเนื้อเอาติด นิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับเป็นพระกุกำแพงเพชรนะครับ พระเก่าจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับของกุกำแพงเพชรจะต้องมีลาลักษณ์นะครับ เพราะกุกำแพงเพชรเป็นพระกุที่ต้องมีลาลักษณ์แทบทุกองค์ไม่ว่าจะเป็นพระซุ้มกอหรือพระอะไรก็แต่องค์นี้มีมูลค่าสูงนะครับจึงนำมาให้ชม ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ที่เป็นพระอารีราเม็ดขนุนคู่แบบนี้นะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ อันนี้รอยจับนะครับรอยจับรอยงัดออกจากแม่ ออกจากแม่พิมพ์นะครับเห็นลาลักษณ์ไหมครับ เห็นดินไหมครับเห็นฝ้านนดินขาวๆไหมครับอยู่ด้านบนนะครับ ดูลาลักษณ์ดูว่าพักดูใบหน้านะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่หูนะครับเป็นลาลักษณ์นะครับลาลักษณ์ เห็นไหมครับดูลาลักษณ์นะครับ ว่านและมะขามก็มีนะครับ มีความสวยงามอย่างนี้นะครับของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับพระลีลา เม็ดขนุน กุกำแพงเพชร นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ นี่นะครับพระลีลาเม็ดขนุน คู่กุกำแพงเพชรหายากมากนะครับองค์นี้มีมูลค่าสูงนะครับ มีความสวยงามเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ องค์จริงเป็นขนาดนี้นะครับลาลักษณ์ก็บ่งบอกถึงความแท้แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวขอจบเป็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ